สวัสดีครับผมนายอัศมีสามะแอ ผู้ใหญ่บ้านบางบาเล็กหมู่หกตำบลแม่ดงอำเภอแว้งจังหวัดนราธิวาส หมู่บ้านบาเล็กมีครัวเรือนทั้งหมด สิบห้าครัวเรือน มีประชากรทั้งหมดสามร้อยสามสิบสามคน แบ่งเป็น ชาย สามร้อยสิบเก้าคนเพศหญิง สามร้อยสิบสี่คนเจ้าบ้านส่วนใหญ่ทำอาชีพเกษตรกร ปลูกข่าตะไคร้ ปลูกผัก สวนครัวเสียนสับต่างๆหมู่บ้านบาเล็ก ได้น้อยนำ หลักฐานปรัชญา เศรษฐกิจพอเพียง ของในหลวงรัชกาลที่เก้า มาใช้ในการดำรงชีวิต ทำให้ชีวิตความเป็นอยู่ ของชาวบ้านดีขึ้นตามลำดับ โดยปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ได้เข้าร่วม โครงการ หมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียง ต้นแบบได้รับการสนับสนุนงบประมาณ จากสำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอแว้ง กรมการพัฒนาชุมชน
หนึ่ง ด้านการน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ประยุกต์สู่การปฏิบัติ องค์ประกอบที่หนึ่ง การสร้างความมั่นคงทางอาหาร หนึ่ง ร้อยละของครัวเรือนในหมู่บ้านปลูกผักสวนครัวอย่างน้อย สิบ ชนิด ชุมชนได้น้อมนำแนวพระราชดำริของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี สร้างความมั่นคงทางอาหาร สู่ปฏิบัติการ เก้าสิบ วัน ปลูกผักสวนครัวเพื่อสร้างความมั่นคงทางอาหาร สอง ร้อยละของครัวเรือนมีการเลี้ยงสัตว์ไว้เพื่อการบริโภค ชาวบ้านส่วนใหญ่ทำอาชีพเกษตรกรรม ดังนั้นนอกจากการทำสวนยาง ปลูกพืชผักสวนครัวแล้ว ก็มีการเลี้ยงสัตว์ไว้เพื่อบริโภคอีกด้วย สาม มีกลุ่มแปรรูปอาหารและสมุนไพร เนื่องด้วยบ้านบาเละส่วนใหญ่ปลูกข่าและตะไคร้จำนวนมาก ทำให้มีการรวมกลุ่มเพื่อแปรรูปผลิตภัณฑ์เป็นน้ำสมุนไพรตะไคร้ สี่ มีศูนย์แบ่งปันเมล็ดพันธุ์ บ้านบาเละหมู่ที่หก ตำบลแม่ดง อำเภอแว้ง ได้รับคัดเลือกให้เป็นหมู่บ้านในการพัฒนาผู้นำการเปลี่ยนแปลง ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ซึ่งได้คัดเลือกผู้นำ สิบห้า คน เพื่อเริ่มต้นในการน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง สู่การปฏิบัติ จึงได้จัดตั้งศูนย์แบ่งปันเมล็ดพันธุ์และต้นกล้าไว้ ณ ที่ทำการผู้ใหญ่บ้าน ห้า มีคลังอาหารชุมชนโดยใช้พื้นที่สาธารณประโยชน์ บ้านบาเละหมู่ที่หก ตำบลแม่ดง อำเภอแว้ง ซึ่งเป็นหมู่บ้านแห่งผู้นำการเปลี่ยนแปลง และเป็นหมู่บ้านที่ได้มีการน้อมนำแนวพระราชดำริของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี สร้างความมั่นคงทางอาหาร สู่ปฏิบัติการ เก้าสิบ วัน ปลูกผักสวนครัวเพื่อสร้างความมั่นคงทางอาหาร จึงได้มีการสร้างคลังอาหารของชุมชน องค์ประกอบที่สอง การสร้างสิ่งแวดล้อมให้ยั่งยืน ชุมชนมีการคัดแยกขยะ มีการทำปุ๋ยชีวภาพปุ๋ยอินทรีย์ มีการใช้ทรัพยากรอย่างคุ้มค่า มีการจัดระเบียบเรือนบ้านเป็นที่เรียบร้อย สะอาดถูกสุขลักษณะ และมีกิจกรรมอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม องค์ประกอบที่สาม การสร้างภูมิคุ้มกันทางสังคม ชุมชนมีกิจกรรมส่งเสริมด้านศาสนาประเพณีวัฒนธรรม มีกิจกรรมจิตอาสา และมีกิจกรรมออกกำลังกาย สอง การส่งเสริมเศรษฐกิจชุมชน องค์ประกอบที่หนึ่ง มีกลุ่มสัมมาชีพชุมชน ได้แก่ กลุ่มทำน้ำสมุนไพรตะไคร้ องค์ประกอบที่สอง มีกองทุนชุมชน ซึ่งได้แก่ กองทุนหมู่บ้าน องค์ประกอบที่สาม มีสถานที่จำหน่าย ได้แก่ ร้านค้าประชารัฐ สาม ด้านการบริหารจัดการ องค์ประกอบที่หนึ่ง มีแผนการพัฒนาชุมชนและนำปฏิบัติจริง ชุมชนได้มีการสำรวจข้อมูลจปฐทุกปี และข้อมูลกชชสองคทุกสองปี ในการจัดทำแผนชุมชน ได้มีผู้แทนครัวเรือนเข้ามาร่วมร้อยละเก้าสิบของครัวเรือนทั้งหมด โดยมีการนำข้อมูลจปฐ กชชสองค และวิเคราะห์จากปัญหาความต้องการจากประชุมคณะกรรมการหมู่บ้าน มาร่วมกันวิเคราะห์ในเวทีประชาคม จัดทำแผนและได้กิจกรรม แผนงาน โครงการบรรจุในแผนชุมชน ร้อยละของกิจกรรม โครงการที่ดำเนินการเองในแผนพัฒนาหมู่บ้าน นำไปปฏิบัติจริง เช่น โครงการประชุมประจำเดือน โครงการส่งเสริมการปลูกผักสวนครัว โครงการรณรงค์ส่งเสริมให้ประชาชนปฏิบัติตามหลักศาสนา และโครงการจัดเวรยามรักษาความปลอดภัยในหมู่บ้าน องค์ประกอบที่สาม การจัดการความรู้และมีศูนย์เรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียง มีศูนย์เรียนรู้ชุมชนเพื่อให้คนในชุมชนหรือบุคคลทั่วไปได้เรียนรู้จำนวนสามแห่ง ได้แก่ หนึ่ง ฐานเรียนรู้ในเรื่องการปลูกข่าและตะไคร้ ฐานเรียนรู้การทำตะไคร้และข่าเพื่อส่งออก และฐานเรียนรู้การปลูกผักสวนครัว
สวัสดีครับ ผมอนันต์อามีเราะ พนักงานอำเภอแว้ง สำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอแว้ง ได้ดำเนินการโครงการหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียง โดยมุ่งเน้นที่ระดับครัวเรือน และก็มีกิจกรรมสำคัญ สาม ส่วน โดยส่วนละ สาม กิจกรรม คือจำง่ายๆก็คือ สามคูณสาม ส่วนที่หนึ่งคือการสร้างความมั่นคงด้านอาหาร ซึ่งประกอบด้วยการปลูกผักเลี้ยงสัตว์และแปรรูป ส่วนที่สองคือการสร้างสิ่งแวดล้อมที่ยั่งยืน ประกอบด้วย สาม กิจกรรมย่อย หนึ่ง ทำให้ชุมชนรู้จักการบริหารจัดการขยะ สอง ทำให้ครัวเรือนรู้จักการจัดบ้านให้ถูกสุขลักษณะ สาม ทำให้ชุมชนรู้จักการใช้ทรัพยากรอย่างคุ้มค่า ส่วนที่สาม เป็นการสร้างภูมิคุ้มกันทางสังคม ประกอบด้วย หนึ่ง ให้ประชาชนรู้จักหลักการประกอบศาสนกิจ สอง การร่วมกันของชุมชนในการออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ สาม การให้ประชาชนบำเพ็ญประโยชน์ร่วมกันโดยจิตอาสา ทั้งนี้เพื่อให้ชุมชนนำไปสู่เศรษฐกิจฐานรากมั่นคงและชุมชนพึ่งตนเองได้ไปในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า